นี่ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ทำงานสามคืน สามคืนจริงๆกลางวันไม่ทำแดดมันร้อน ตอนนี้เสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเก็บรายละเอียด นี่ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อ เสร็จแล้วเสร็จละ ตรงนี้ก็ เนาะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นี่ แล้วก็ทำบ่อน้ำ ตรงเสา เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมาทำให้ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เก็บรายละเอียดต่ออีก น่าจะสามทุ่ม โอเค ไฮยา แฉะแฉะ น่ารักเชียว แมวแมว สู้ๆ